ดีออโต้
สวัสดีครับมาพบกับพี่เต้อีกเช่นเคยวันนี้นะครับผมพามาพบกับ Nissan March สีชมพูหวานแหววเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง S MT ปี สิบเจ็ด นะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับน่ารักมากเลยนะครับเหมาะกับเทศกาลของเดือนนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับสว่างชัดแจ๋วนะครับใช้งานเวลากลางคืนเนาะพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่มาพร้อมกับชุดล้อแม็กนะครับสวยงามมากเลยนะครับขอบยางขอบสิบห้านะครับคันนี้รอนะครับตัดกับสีชมพูเข้มมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นตัว เบาะหนังเรียบร้อยนะครับเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตเลยนะครับกระชับนะนั่งสะดวกสบายนะครับตัวนี้พวงมาลัยนะครับกระชับมือนะครับรองรับทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี นะครับระบบเครื่องเสียงไม่ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับเบาะหน้าหลังสวยงามมากเลยนะครับเรามาดูตรงอ่ะตะเข็บด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับสวยงามตะเข็บเดิมทุกตัวนะครับ นี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะไปเที่ยวนะครับจอดสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โลลิตรนะครับตัวนี้ ประหยัดนะครับแล้วก็สวยงามด้านหลังนะครับขนสัมภาระได้กว้างมากเลยนะครับตัวนี้ขนได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้กว้างนะครับสวยงามนะครับ เราสามารถบรรทุกของไปปิกนิกกับครอบครัวได้เลยนะครับไฟท้ายนะครับขนาดใหญ่สวยงามชัดเจนนะครับตัวนี้ก็คือมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ อ่าตัวนี้เดิมๆนะครับทุกตัวเลยขนาดน้องไม่ค่อยได้อาบน้ำเท่าไหร่นะครับถ้าอาบน้ำแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับตะเข็บเดิมน็อตเดิมทุกตัวเลยนะครับตัวนี้ ด้านหลังก็นะครับสะดวกสบายมีน้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับเป็นรถสำหรับครอบครัวสำหรับหาที่จอดรถยากๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถคันนี้นะครับหาที่จอดสะดวกสบายเลยนะครับสวยงามมากเลยเราแถมให้เลยนะครับชุดแต่งล้อแม็กสี่ล้อเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวทีนี้เรามาดูด้านข้างห้องผู้โดยสารกันนะครับ ตัวเล็กๆอย่างผมนะครับนั่งสะดวกสบายเบาะหนังนะครับนั่งกระชับนะครับแอร์คันนี้รับรองว่าเย็นจนหนาวนะครับกระจกมองหลังนะครับขนาดใหญ่นะครับมองสะดวกสบายนะครับอ่าเรามาดูเลขไมล์กันนะครับว่าน้องวิ่งได้เป็นระยะทางเท่าไหร่กันแล้วนะครับดูเลขไมล์กันเลยนะครับตอนนี้วิ่งน้อยบอกเลยว่าปีสิบเจ็ดแต่วิ่งน้อยนะครับวิ่งน้อยมากรถคันนี้นะครับดูเลขไมล์กันนะครับเพิ่งวิ่งได้ แปดหมื่น กว่าโลเองนะครับสำหรับคือเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากเลยบอกเลยคันนี้นะครับดูแลดีมากเลยอ่าทีนี้เรามาดูขุมกำลังของน้องกันนะครับว่าขุมกำลังของน้องนะครับสวยงามขนาดไหนนะครับเครื่องน้องอ่าตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้าเลยนะครับถึงตัวเล็กนะครับแต่ก็อ่ามีมาพร้อมกับขุมกำลัง ที่สามารถพาเราท่องเที่ยวได้ทั่วไทยเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แบตใหม่นะครับ สภาพห้องเครื่องใหม่นะครับคานหน้าเดิมนะครับน็อตเดิมทุกตัวเลยนะครับ แผ่นเพจติดแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลย สภาพยังใหม่ๆทุกตัวน็อตนะครับ สียังเป็นตัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ยังเดิมๆทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมเลยครับ ตรงนี้น้องไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยโดนน้ำท่วมรับรองได้นะครับ โดยศูนย์นิสสันอุบลราชธานีของเรานะครับ พิเศษสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้เดือนแห่งความรักนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมไม่ขายนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาติดต่อทำสัญญากับผม เดือนนี้รับไปเลยส่วนลด สามหมื่น บาท ผมจัดให้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไงรีบมาจับจองน้องไปเป็นเจ้าของนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับอ่าสนใจเพิ่มเติมหรือว่าเข้ามาชมได้นะครับ สอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สอง หก สาม หก พี่เต้รออยู่นะครับ
ดีออโต้